สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมก็อยู่ในแบบอ่า Anime Champion นะครับผมในซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดใหม่แบบล่าสุดเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมาแจ้งข่าวสารด้วยนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะเปิด Discord ทางเกมให้ดูนะครับผมนะก็เนี่ยผมนะคืออัปเดต สามจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมนะออกแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ private แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับผมนะจะ shutdown อีก สาม ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าบ่ายสองนั่นเองนะครับผมนะอันนี้นะครับผมเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันเอ่อเอ้ยอีเวนต์ลักก็จะจบบ่ายสองเหมือนกันเอ้ยใช่ใช่ใช่นะครับอีเวนต์ลักก็จะจบบ่ายสองวันนี้เหมือนกันนะครับผมเนาะเหลืออีกสามชั่วโมงนะครับผมเนี่ยแล้วก็โค้ดใหม่นะครับเป็น free code ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะจะได้แบบ อ่า <coughs> สอง free raid key นะครับแล้วก็เอาง่ายคือแบบได้กุญแจสองดอกนะครับแล้วก็อ่าเพชรอีกหนึ่งพันนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งอ่าไว้ใต้คลิปนะครับผมนะนี่ครับ free key แบบนี้เลยนะ key มีตัว S นะครับผมเนาะฮะเพราะว่ามี key สองตัวโอเค ใส่ไปเลย เอาเออนี่มาแล้วนะครับผมนะเห็นปะนี่ครับผมนะจะได้ key สองอันเลยนะครับผมนะนี่ผมดอไว้เก้าอันแล้วนะครับผมนะรอดันใหม่มาผมจะลงแบบยับยับเลยนะครับผมเนาะอันนี้หวังว่า skin จะต้องออกแล้วแหละผมว่าโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมผม เอ เอฟ เค มาวันนี้ผมได้ อ่าอีกสองป๋องนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวไปลองดูดีกว่าว่าผมจะได้ godly หรือเปล่านะครับผมเนาะแต่จริงๆผม จะกำลังจะพูดหล่อๆแบบว่าไม่อยากได้แต่ก็ ขอสักหน่อยก็แล้วกัน <laughs> เออแต่จริงๆถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะตอนนี้คือผมมีเศษอ่าเก้าสิบเอ้ยสี่สิบห้าแล้วนะครับผมนะขาดอีก อ่าตัวเดียวนะผมไปย่อยผมไปทำโกโจสองดาวได้ละ โอ้ท้องฟ้าเกลี้ยงเก่าอีกแล้วเชี่ย โอ้ ก่อน ก่อนธรรมดาไม่เอา ย่อยฮะ ท้องฟ้าเกลี้ยงเก่าอีกอะผมอยากให้มัน skip ได้มากเลยอันเนี้ย โอ้โกโจ ลูกพี่โกโจ ผมว่าเก็บก่อนไว้ดีกว่าเผื่อแบบไม่ได้ godly นะฮะจะได้แบบเอามาผสมเนาะ ผมอยากโกโจ แล้วก็ทำโกโจสองดาวสักที เฮ้ย โอเคโอเคมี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 เอ้ยโกโจมีตั้งสี่ตัวเลยฮะ โอเคย่อยแล้วก็ทำโกโจ สี่ดาว เบสี่ดาวสองดาว อีกตัว อ่านี่นี่ โอ้ยยังเหลือฟรีอีกตั้งตัวหนึ่งโอ้เรียบร้อยห้าสองดาวนะครับผมนะตอนนี้คือโกโจผมแบบว่า damage แบบ เยอะมากนะครับผมนะขนาดเป็นตัวธรรมดานะเพราะว่าผมได้ไอ้ skin อ่า perfect มานะครับผมนะคือมันเพิ่ม damage อีกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะไหนว่าโกโจกูนี่ไงเนี่ยเชี่ยดูดิ เนี่ย of perfection นะครับผมนะแบบ cri damage ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเอ้ยไม่ cri damage แบบ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอเคนะเดี๋ยวผมขอได้แบบสุ่มพานให้เจ้าตัวโกโจก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะว่าจะได้อะไร เอาอ่า sniper มาไอ้ buff ลุงอะอะไรมาก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ godly นะครับผมนะเออ เนี่ยใช้ใช้ไปก่อนนะเฮ้ยเหมือนกันหมดแหละเนี่ยผมก็ซื้อ part นี่มาพี่เรียบร้อยแล้วอุ้ยตกใจเรื่องนั้นได้ assassin โอเคฮะเดี๋ยวผมตัดไปเลยก็แล้วกันนะว่าจะได้อะไรนะครับผมเนาะ เฮ้ย sniper ว่ะ เอาดีไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไปลองอ่าทดสอบก่อนก็ได้ <coughs> ดูว่า damage เท่าไหร่ คือมันเพิ่ม cri damage มาอีกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันน่าจะแรงอยู่นะแต่ว่ามันตีช้าดีแม่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอดู เชี่ยโกเจ้า จริงๆแล้วผมอยากได้ buff assassin มากกว่านะครับผมนะเออแต่ก็มันบวก damage ไหม เฮ้ยแปดสิบห้าบวกอยู่นะครับผมนะบวกขึ้นมา ห้า เอ็ม นะครับผมนะฮะสำหรับอ่า snipe โอเคเดี๋ยวลองดู ปรับชี้อ่ะดอกละสี่ร้อย สี่ร้อย เอ็ม ฮะ ต่อรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดู ulti จะใช้ไปก่อนก็ได้นะจริงๆอ่ะเออ โอ้สิบเอ็ด บี แล้วเท่าไหร่ เอาไม่เห็นไม่ทันดูเออก็ใช้ได้วะผมว่าใช้ไปก่อนเออใช้ไปก่อนนะครับผมเนี่ย เออมันมันก็ไม่ได้แบบตีช้าอะไรขนาดนั้น อืม จริง จริงๆผมอยากได้ไอ้นี่นี่ โอ้โหเหลือสองพันเดี๋ยวรอรอแบบฟาร์มได้เยอะก่อนนะครับผมผมอยากจะได้ buff ใหม่มากอะทุกคนใครแบบไอดีไหนใครมี buff ใหม่นะอยากให้ผมรีวิวก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนาะคือผมอยากรู้ว่า buff ใหม่ทำอะไรได้นะครับผมเนาะอันนี้ อ๋ออ๋อมันก็อัปเดต สามจุดหนึ่ง แล้วนี่หว่าอ๋อนี่ผมไปเซิร์ฟ V นะครับผมเซิร์ฟ V มันอัปเดตแล้วนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟธรรมดามันอัปเดตหรือยัง ดันใหม่มาวะโอ้โหยังไม่มาสักทีอะไรวะ เออเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเนี่ยดูดิว่าอัปเดต สามจุดหนึ่ง มีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรนี่หว่านี่นี่นี่ เฮ้ย buff อ่าเขาเรียกอะไรไอเหรียญ drop จากบอสอีกนะครับผมนะฮะคือแบบเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีกกับปกติก็เยอะอยู่แล้วนะ ฟิวเปอร์เซ็นต์ change showing off อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ Fix a daily rate chest drop อ๋อ นี่ไงนี่มันแก้แล้วทุกคนนะครับ improve anti เอ เอฟ เค นี่ไง อ๋อ เพิ่มอ่า anti เอ เอฟ เค เอ่อ reliability อะไรวะ ไม่รู้นะครับวันนี้ น่า <laughs> จะแบบว่าเข้ามาอะไรสักอย่างนะครับผมนะเออเข้ามาแก้ เอ เอฟ เค อะไรสักอย่างผมไม่ผมไม่แน่ใจนะ ใครรู้ก็บอกนะ เฮ้ยแต่บอสมันเพิ่ม มันเพิ่มขึ้นอีกแล้วอ่ะ มันเพิ่มอ่ะอ่าการตีบอสอ่ะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปตีดูนะ คือผมจำได้นะครับว่า rate hard เนี่ยมันจะได้ประมาณสองร้อย สองร้อยเหรียญนะครับผมนะสองร้อยเหรียญ โอเค ลองลงดิ แล้วแบบ rate ใหม่ไม่มาสักทีผมไม่ได้ฟาร์มสักทีทุกคน ผมอุตส่าห์ดองกุญแจไว้ เห็นว่าก่อนหน้านั้นมันมีอ่า bug เขาเรียกว่าอะไร กุญแจไอ้ไม่ใช่กุญแจดิแบบกล่องกล่องกล่องม่วงอ่ะใครที่ใช้กุญแจเปิดปุ๊บมันไม่เพิ่มอ่ะเออเขาเรียกอะไรมัน มันไม่ได้เยอะเอาง่ายๆนะครับผมนะเออใครเปิดไปแล้วก็เสียใจด้วย แต่มันก็ไม่ต้องเสียใจเขาแจกโค้ดมาแล้วนี่หว่าแจกโค้ดแจกกุญแจ ดีนะผมไม่ได้เปิดผมรอดันใหม่ skin ต้องมา โกคูเนี่ยผมว่าผมจะเปลี่ยนละแม่งกระจอกละอัพแพดนี้อัพแพดนี้มาแม่งกระจอกเลยทุกคน อืมผมจะไปปั้นอ่าคีรัวแทนใส่แทนนะครับผมนะแต่เสียดายแบ็คโฮอ่ะไม่ใช่หรอกแบ็คโฮมันโกคูมันมันเหมาะกับโกคูดีนะแบบว่ามัน warp ตีเหมือนในเรื่องเลย ของอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย หรือว่าไม่ได้น้อยลงแล้ววะ ปกติผมจำได้ว่าถ้าเปิดกล่องนี้มันจะได้ ประมาณเก้าสิบเลยไม่ใช่หรอทำไมไม่ได้สี่สิบเอ็ดเท่าเดิมแล้ว น้อยจัง มันได้เท่าเดิมก่อนที่จะปรับอีกอ่ะ นี่หมดอีกเหรอ นี่
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
เฮ้ยเออว่ามันปรับเท่าเดิมแล้วทุกคน ถ้าแบบถ้าแบบก่อนหน้านั้นนะครับผมนะก็คือมันจะได้แค่ร้อยเดียว ก่อนที่มันจะอัปเดตอะตอนแรกมันมันจะได้เยอะกว่านี้นะ ตอนก่อนหน้านั้นใครใครลงหรือยังอะตอนตอน patch สามอะอัปเดตสามอะมันได้เยอะกว่านี้ แต่นี่คือมันน่าจะปรับแบบเหมือนเดิมแล้วครับผม อะไรวะ <laughs> ผมว่าแบบเดิมมันดีกว่าเยอะเลยคือแบบได้เหรียญเยอะดี
Then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift.
ได้ เท่าไหร่
Oh.
ก็ร้อยหนึ่ง ร้อยกว่าเหรอ เท่าไหร่ ร้อยแปด ร้อยแปดสิบเออก็เยอะขึ้นมากว่าเดิมนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นมันจะได้ประมาณสองร้อยสี่สิบป่ะจำไม่ผิด เนี่ยได้มาร้อยแปดสิบอ่าเหรียญโทเค็นนะครับผมนะฮะนี่ เออก็ประมาณนี้นะครับนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวดู Daily Quest ดิ โอ้โห ถึง quest อีก โอเคนะเอาว่าบายผมนะเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวผมทำหลังไมค์ก็แล้วกันนะสำหรับอันนี้
The curtain and you'll